กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับจู้อยู่กับพี่ฟูอีกแล้ว และวันนี้ก็อยู่กันในเกม Dead Poly นะครับ ซึ่งเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วย แล้วใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องกันเข้ามาเลยนะครับ ราคากันเองยาฮู ไปเริ่มเกมกันเลย let's go เอาละและนี่ก็คือตัวละครของพี่ ดูสิ นี่เป็นไง ถามว่าพี่นั้นเป็นคนประเทศอะไรบอกเลยว่าประเทศดันดาริดุดเป็นลูกครึ่งนะ ลูกครึ่งอะไรพี่ ลูกครึ่งไฮยีน่าฮะฮาจริงๆ ไป แล้วเราก็อยู่ในค่ายอะไรสักอย่างครับตอนนี้ทุกคน โอ้ ซอมบี้เยอะมากอะไรครับเนี่ยแอบแอบ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โหหัวแสบตาเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยสวัสดีเจ๊ ไม่กลัวซอมบี้เหรอว่าไงเจ๊เป็นไรบ้างโอ้ยวันนี้เจ๊ปวดท้องเป็นเอาพักผ่อนเยอะๆนะเจ๊เดี๋ยวเปิดกล่องดูดิมีอะไรฮะ มีกางเกงฮะว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันรองเท้าเบจิต้า เย็นแค่อีดิโอ้โหรองเท้าเบจิต้ามาเต็ม เฮ้ยโอ้ย ไอ้ซอมบี้ มึงดูถูกเบจิต้าอย่างนั้นเหรอ เออ เอาเหรอ เอาเหรอเออ เออ มาดิไอ้หน้าหนวดมาดิ มาดิ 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 มา โหตาย โหเลือดไม่ลดด้วยเลือดเราอ่ะไม่ลดด้วยอันนี้โกงหรือเปล่าเนี่ยเกมบั๊กเหรอไงวะ อันนี้อะไรอ่ะ เบนเดนะผ้าพันแผลใช้ได้ไหมใช้หยุด โอ้ดูโอ้ดูเลือดเสือช้าเหลือเกินอู้อันนี้อะไรอ่ะเขา เฮ้ยใส่เข่าด้วยเฮ้ยกางเกงกางเกงตัวนี้เท่มาก ใส่ตัวนี้ดีกว่า เออ โคตรเท่เลย ว้าวถุงมือเบจิต้า ฉันคืออาสเกโดยูเมโดอันนั้นมันเป็นเพลงมันพิษเฮ้ยกระเป๋าน่ารักจัง เอากระเป๋ามาใส่ มีตุ๊กตาด้วยเหรอตุ๊กตามองอัดเออโอ้โหเอาว่ะ เราต้องรอดไปจากสถานที่อันโหดเหี้ยมนี้นะ ว้าวนี่มันเสื้อโงกุลนี่หว่า แต่เป็นสีม่วงว่ะเชดเค เอา อุ้ยเอาวิ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ไอที่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตรงตู้ เฮ้ยเอาว่าขวานว่ะทุกคนเฮ้ยเรามีขวานแล้วเว้ย เอาเว้ย มึงมา ไอ้ซอมบี้ เดี๋ยวตอนนี้ขอสำรวจแถวนี้ก่อน มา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  นี่มา มา เออ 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 เออตาย เคลียร์ซอมบี้ไป เออ เอ้ยมืดมืดอุ้ยมืด เออ มาอุ้ย เออตายซะไอ้ผี โอ้ยเชี่ยเฮ้ยหลุยเอาว่ารองเท้า อาสเกโด ค่อยๆเคลียร์ฮะค่อยๆเคลียร์พี่ว่า มาตัวนี้ก่อน เออ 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 เอามืดเออทุบทุบ ทุบ ทุบเออโอ้แขนขวา เฮ้ยแขนแขนขวาเราเหมือนจะล้าแล้วเดี๋ยวนี้อุ้ยกินเลยกินโอ้โหอาหาร โอ้โหโดน เออ เออ ลากมา ลากมา เออ แม่ย้อยหอยจุบเอ้ย อุ้ยหัวไก่ เอาเลย ใส่หัวไก่ หัวไก่ ไก่จ๋าต๊อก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  นี่ไงเงิน หนึ่งแสน โอเคมีปืนให้เราด้วยฮะ โอเคอย่างน้อยเราก็มีปืนแล้วครับ ไป หาอาหารกินก่อนตอนนี้ กระสุนเยอะสบาย โอ้โอ้ตาลาย เอา ไงยิงไม่ ไงกูยิงไม่ออก เฮียอะไรเนี่ย ยิงปืนไม่ออกไอ้บ้าเอ้ย เออ โอ้ เออ เออโอ้ โอ้ย ไม่เอ้ยตายยากสิเออ เออ เออ อุ้ยมือหายเจ็บแล้วหายเจ็บก็บ้าแล้ว โอ้ยิงออกแล้ว บ้าเอ้ย แตก สวย เราทำได้ สวย แตกหนึ่ง หน้ามืด ตาลาย มีเขา เอาเขามา เอาไว้ประดับ โอ้โหแล้วมืดด้วยแล้วอะไรเนี่ย นี่คืออะไรครับ เมาส์ โอ้โชคดีที่มีไฟฉายว่ะ โอ้หน้ามืดอะ นอนได้ไหมอันนี้ แตก แตก มีปืนละห้าวไงอันนี้ มา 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 หัวเน้นๆ หัวเน้นๆ เดี๋ยวไม่มีอะไรฮะตรงนี้ ไม่น่าจะมีของอะไรอ่ะ โอเคเราควรที่จะไปจากที่นี่ได้แล้วทุกคน ไป ในป่ามีอะไร หรือไม่มีอะไรหรือมีแค่นี้ไหมเนี่ย อ๋อ เหมือนไม่มีอะไรอะอันนี้ หมดแล้วนี่ อ๋อ ไม่มีอะไร ก็คือ หมดแค่นี้ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว โอ้โห แย่เลยไอ้ชิบหาย ก็ตั้งใจเล่นตั้งนาน ไม่มีอะไรแล้วฮะ จบเลยอันนี้ทุกคน เออ จบเลยอันนี้ เออ เอาล่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากนะครับ เอาไว้เราไปเล่นโหมดปกติกันดีกว่า อันนี้มันเหมือนจะเป็นโหมดเบต้านะ ให้แบบสร้างตัวทดลองเล่นความจริงฮะ มันก็มีแค่นี้ มีเกาะอยู่เกาะเดียวแค่นี้ มันยังไม่อัปเดตมานะ เอาไว้เจอกัน อังคารหน้า อังคารหน้าน่าจะไปเล่นโหมดแบบทั่วไป Official น่าจะมีอะไรเยอะแยะกว่านี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามซีรีส์นี้กันด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกัน อี พี นี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห จะตาย จะตาย